บุญส่ง ชายวัย 30 ปี ร่างใหญ่กำยำ บรรยากาศยามเย็นของหมู่บ้านเนินมะปรางช่างเงียบสงบ ในขณะที่เขากำลังเดินกลับบ้านพัก ในจังหวะนั้นเอง เขาก็สวนทางกับครูเมย์ครูสาวคนใหม่ที่เพิ่งบรรจุได้ไม่นาน วัย 25 ปี เธออยู่ในชุดเครื่องแบบสีกากี กระโปรงพลิ้วเหนือเข่าเล็กน้อย ใบหน้าอ่อนหวานของเธอ ยามขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับบ้านพักครู ดูโดดเด่นสะดุดตา เมื่อครูเมย์เห็นบุญส่ง เธอก็หยุดรถและหันมาพูดด้วยรอยยิ้ม บุญส่งคะ รบกวนช่วยตัดแต่งกิ่งไม้ที่ยื่นเข้ามาใกล้หน้าต่างบ้านพักครูของฉันหน่อยได้ไหมคะ ได้เลยครับครูเมย์ผมว่างพอดี เดี๋ยวผมไปช่วยตัดให้เดี๋ยวนี้เลยครับ บุญส่งตอบอย่างกระตือรือร้น ครูเมย์มองมาที่ใบหน้าเข้มคมของเขา ขอบคุณมากเลยนะคะ งั้นขึ้นมอเตอร์ไซค์ไปด้วยกันเลยดีไหมคะ จะได้ไม่เสียเวลา บุญส่ง ร่างใหญ่กำยำ ในชุดเปื้อนฝุ่นจากการทำงานซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ของครูเมย์ร่างกายที่บอบบางของเธออยู่ใกล้เขาจนเขาสัมผัสได้ถึงกลิ่นหอมอ่อนๆ กลิ่นครีมทาผิวที่เธอใช้ หัวใจของบุญส่งเต้นระรัว ใบหน้าของเขาแดงขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว เขาเคยได้ยินครูคนอื่นๆ ในโรงเรียนพูดกันว่า ครูเมย์เป็นลูกสาวของอดีตผู้อำนวยการคนก่อนหน้านี้ด้วย เธอจึงมีความตั้งใจแรงกล้าที่จะเป็นครูตามพ่อของเธอ เธอมาสอนหนังสือเด็กๆ ที่โรงเรียนเล็กๆ ที่ห่างไกลความเจริญ และเธอก็ไม่เคยถือตัวกับใครเลยแม้แต่น้อย เมื่อครูเมย์พาบุญส่งมาถึงบ้านพักครู เขาก็หยิบบันไดจากห้องเก็บของออกมา แล้วแบกบันไดขึ้นไปยืนจัดการตัดแต่งกิ่งไม้ที่ยื่นเข้ามาใกล้หน้าต่างบ้านพัก ครูเมย์ยืนดูอยู่พักหนึ่งก่อนจะพูดขึ้น บุญส่ง เดี๋ยวฉันขอตัวเข้าไปอาบน้ำก่อนนะคะ วันนี้ทำกิจกรรมมาทั้งวันเหงื่อเต็มตัวหมดแล้วค่ะ บุญส่งก็เร่งทำงานให้เสร็จเพราะใกล้จะค่ำเต็มทีแล้ว ไม่นานนัก ครูเมย์ก็เดินออกมาจากห้องน้ำในชุดนอน สีดำ เนื้อผ้าบางเบา สั้นเหนือเข่า เธอเดินไปนั่งหวีผมและทาครีมบำรุงผิวที่เรียวขา บุญส่งที่กำลังตัดแต่งกิ่งไม้อยู่บนบันได เผลอเหลือไปเห็นเรียวขาเนียนสวยของครูเมย์โดยไม่ได้ตั้งใจ ผ่านทางกระจกหน้าต่าง ครูเมย์เห็นสายตาที่ซุกซนของบุญส่งที่แอบมองเธอ เธอก็หน้าแดงและใจเต้นแรงขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว ครูเมย์ค่อยๆ ขยับเข่าชิดกัน แล้วจ้องมองมาที่บุญส่ง คิดในใจ เป็นอะไรของเขานะ ทำไมมองเราแบบนั้น ครูเมย์จ้องมองใบหน้าคมเข้มของบุญส่งผ่านกระจกหน้าต่างออกไป จนบุญส่งที่ยืนอยู่บนบันไดต้องรีบก้มหน้าก้มตาตัดแต่งกิ่งไม้ต่อจนเสร็จ พอตัดแต่งกิ่งไม้เสร็จ ครูเมย์ในชุดนอนสีดำเงา ก็เดินถือแก้วน้ำมาให้บุญส่ง เธอยื่นหน้าเข้ามาใกล้ๆ ขอบคุณมากเลยนะคะที่มาช่วย ไม่เป็นไรหรอกครับครูเมย์แค่นี้เอง ถ้ามีอะไรให้ผมช่วยอีกก็บอกได้เลยนะครับ ครูเมย์ส่งยิ้มหวานให้บุญส่ง บุญส่งรับแก้วน้ำจากมือของครูเมย์มือหนาหยาบกร้านของเขา สัมผัสกับมือเล็กบอบบางของครูเมย์ครูเมย์หน้าแดงก่ำราวลูกตำลึง ส่วนบุญส่งก็ใจเต้นแรง บุญส่งได้กลิ่นหอมอ่อนๆของครีมบำรุงผิว ระหว่างที่บุญส่งกำลังยกแก้วน้ำขึ้นดื่ม ครูเมย์ก็สะดุ้งและร้องเสียงหลงด้วยความเจ็บปวด ร่างเล็กบอบบางในชุดนอนทรุดลงไปนั่งกองกับพื้น เอามือกุมขาไว้ อ้อย เจ็บจัง ตัวอะไรมาต่อยก็ไม่รู้ บุญส่งรีบวางแก้วน้ำลง แล้วย่อตัวลงไปนั่งใกล้ๆ ด้วยความเป็นห่วง มองไปที่มือเล็กๆ ที่กุมขาอยู่ เห็นรอยแดงเป็นปื้น สงสัยครูเมย์ถูกแมลงมีเหล็กในต่อยแล้วล่ะครับ เมื่อกี้ตอนตัดกิ่งไม้ผมเห็นตัวต่อบินผ่านไปอยู่ ขาของครูเมย์แดงแล้วก็มีเหล็กในติดอยู่ด้วย บุญส่งเอื้อมมือหนาไปจัดการ เขาค่อยๆ ดึงเหล็กในออกจากเรียวขาของครูเมย์แล้วยื่นหน้าขมเข้มเข้าไปใกล้ๆ ถามว่า เจ็บมากไหมครับ ครูเมย์ ครูเมย์หันหน้ามามองบุญส่ง พร้อมกับน้ำตาที่เอ่อขึ้นมาที่หางตา เจ็บมากค่ะ บวมแน่ ๆ บุญส่งช่วยประคองร่างเล็กบอบบางของครูเมย์เข้าไปในบ้านพักครู ขณะที่เขาช่วยประคองครูเมย์ในชุดนอนตัวสั้นเข้าไปในบ้าน ทั้งสองคนอยู่ใกล้ชิดกันมาก จนครูเมย์ได้กลิ่นเหงื่อของบุญส่ง ร่างใหญ่ในชุดเปื้อนฝุ่นทำให้เธอใจเต้นแรง หน้าแดง และรู้สึกแปลกๆที่ไม่เคยเป็นมาก่อน จนบุญส่งสังเกตเห็น ครูเมย์เป็นอะไรเหรอครับทำไมหน้าแดงแบบนี้ล่ะครับ ครูเมย์รีบพูดตะกุกตะกัก เปล่าค่ะ แค่เจ็บขา บุญส่งรีบประคองเธอไปนั่งที่โต๊ะ บุญส่งช่วยพาเมย์ขึ้นบันไดหน่อยได้ไหมคะ ตอนนี้เดินขึ้นบันไดไปไม่ไหวแน่เลยค่ะ ได้ครับครูเมย์แล้วเขาก็ส่งยิ้ม ครูเมย์มองหน้าคมเข้มของบุญส่ง แต่ก็หน้าแดงและใจสั่นขึ้นมา บุญส่งพยุงเธอขึ้นบันได เมื่อพาครูเมย์ขึ้นมาชั้นสองแล้ว บุญส่งก็พาครูเมย์มานั่งที่ข้างเตียงในห้องนอนของครูเมย์แล้วเขาก็รีบหยิบยาบนชั้นลงมาให้เธอ สายตาของบุญส่งก็เหลือบไปเห็นเงินปึกหนึ่งวางอยู่บนชั้น ใกล้ๆกับรูปถ่ายของครูเมย์บุญส่งแอบขโมยรูปของครูเมย์มาเก็บไว้ในกระเป๋าหนึ่งใบ เมื่อได้ยามาแล้ว ครูเมย์ก็เอายาที่ได้มามาทาตรงที่แมลงกัด บริเวณขาขาวๆ บุญส่งที่มองก็ได้เห็นขาขาวของเธอที่เรียวขาวสวย ผิวพรรณดี จนบุญส่งต้องได้กลืนน้ำลายไปหลายอึก โดยไม่ได้ตั้งใจ พอเธอเห็นสายตาที่ซุกซนของบุญส่ง เธอก็พูดตะกุกตะกัก ยังไงก็ขอบคุณนะคะ นี่ก็ค่ำมากแล้ว วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนได้ค่ะ ครับครูเมย์ขณะที่บุญส่งหันหลังกำลังจะเดินไป รูปของครูเมย์ที่เขาแอบซ่อนไว้ในกระเป๋ากางเกง ก็หล่นออกมา เขาจึงเอามือใหญ่หนาหยาบกร้านกำรูปเอาไว้ในมือโดยไม่ให้ครูเมย์เห็น ครูเมย์เห็นท่าทีมีพิรุธของบุญส่ง ร่างเล็กบอบบางในชุดนอนสีดำก็เดินเข้ามาใกล้ๆ แล้วยื่นหน้าเข้ามาพร้อมกับถามขึ้น คุณบุญส่งซ่อนอะไรไว้ในมือคะ แบมือออกมาให้ฉันดูเดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่มีอะไรครับ ครูเมย์พยายามจะเอามือเล็กบอบบาง มาแกะมือใหญ่หนาหยาบกร้านที่กำรวบของเธอเอาไว้ในมือ แบมือออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ หรือว่าแอบหยิบเอาเงินของเมย์ไปหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ บุญส่งรีบตอบกลับด้วยอาการตกใจ ถ้าไม่ใช่ก็แบมือออกมาสิ ไม่ยอมแบมือ เดี๋ยวเมย์จะเรียกครูใหญ่นะคะ ใจเย็นครับครูเมย์ผมไม่ได้ขโมยเงินครูนะครับ คุณบุญส่งจะแบมือให้ฉันดูของที่ซ่อนอยู่ในมือได้หรือยังคะ แล้วเธอก็เอื้อมมือเล็กบอบบาง มาจับที่มือของบุญส่งที่กำไว้แน่น ครู ผมยอมแล้วครับ บุญส่งค่อยๆ แบมือให้เธอดู เธอเห็นว่าในมือมีรูปของเธอซ่อนอยู่ เธอก็หน้าแดง แล้วก็ทำตาโตตกใจเล็กน้อย นี่แอบหยิบรูปของฉันมาทำอะไร เปล่านะครับ ฉันก็นึกว่าบุญส่งแอบหยิบเอาเงินฉัน บุญส่งก้มหน้าแล้วพูดว่า ผมแค่อยากได้รูปครูเมย์ครับ ครูเมย์ได้ยินก็ตกใจ หมายความว่ายังไงคะ คงไม่ใช่จะเอารูปเมย์ไปทำพิธีกรรมทำของอะไรนะคะ ผมไม่ได้คิดจะเอารูปของครูเมย์ไปให้หมอผีทำเสน่ห์อะไรหรอกนะครับ ผมแอบชอบครูเมย์ตั้งแต่วันแรกที่ครูเมย์เข้ามาสอนที่โรงเรียนนี้แล้ว ผมไม่ได้คิดจะทำอะไรเกินไปกว่านี้เลยนะครับ ครูเมย์ได้ยินก็หน้าแดง ใจเต้นแรง พูดเสียงตะกุกตะกัก เธอแอบชอบฉันเหรอคะ ฟ้องครูใหญ่ดีไหมนะ บุญส่งตกใจมาก เมย์แค่ล้อเล่นค่ะ แต่บุญส่งเองก็เป็นคนดี นิสัยดี เมย์ก็ชอบนิสัยของบุญส่งตั้งแต่เมย์เข้ามาสอนที่นี่แล้วนะคะ ครูเมย์พูดพร้อมกับยิ้มให้ บุญส่งได้ยินก็ยิ้มขึ้นมาอย่างดีใจ จากนั้นทั้งสองคนก็จ้องตากัน ทั้งคู่ใจสั่นกับสายตาที่สบกันอยู่บนห้อง บุญส่งยื่นหน้าเข้าไปใกล้ๆ ใบหน้าของครูเมย์ ครูเมย์ก็หน้าแดง ขยับเข่าชิดกันเบาๆ อย่ายื่นหน้ามาใกล้ๆเมย์แบบนี้สิ เมย์ใจคอไม่ค่อยดีนะ แล้วเธอก็เอามือเล็กบอบบางมาจับที่ไหล่ของบุญส่ง บุญส่งเอื้อมมือจับที่ใบหน้าของครูเมย์แล้วพูดเบาๆ ภารโรงอย่างผม ถ้าอยากเด็ดดอกฟ้าอย่างครูเมย์ครูเมย์จะยอมให้ผมเด็ดไหมครับ ครูเมย์มองหน้าของบุญส่งแบบเขินๆ ก็ไม่รู้สิคะ แล้วทั้งสองคนก็จ้องตากันด้วยสายตาที่หวานซึ้ง แล้วค่อยๆยื่นหน้าเข้าใกล้กัน แล้วทำตามใจปรารถนา ทุกอย่างสัมผัสกันอย่างนิ่มนวลด้วยความรู้สึกที่ยากจะอธิบายออกมาเป็นคำพูดได้ พอตอนเช้า ครูเมย์ก็ตื่นขึ้นมาบ่นเบาๆ เมื่อคืนเมย์แทบจะไม่ได้หลับได้นอนเลยนะ ปวดขาไปทั้งคืน เพราะพิษแมลงที่ต่อยขาด้วย แถมยังต้องโดนบุญส่งกวนอีก ทั้งสองคนก็ได้คบหากัน แต่เป็นการคบกันที่ยังไม่เผยให้ใครรู้ เหมือนว่ารักนี้จะรู้กันแค่ครูเมย์กับบุญส่งสองคนเท่านั้นเอง